เริ่มต้นข่าวแรกต้องบอกเลยว่าหลายคนเห็นภาพแล้วสะเทือน
อืม
อืม
ใจนะ
ค่ะ
แล้วก็อยากส่งกำลังใจเหลือเกินสำหรับพี่เมฆ
ค่ะ
วินัย ไกรบุตรอาการกลับมาอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
สำหรับโรคตุ่มน้ำพองก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวกัน
อืม
ใช่
ไป
ใช่ๆ
และยังจำภาพความเจ็บปวดของพี่เมฆได้อยู่นะมาคราวนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งค่ะด้วยสภาพอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชม
คนเป็นเยอะน่ะรอบเนี้ยอืม ค่ะ
เป็นโรคตุ่มน้ำพองกำเริบหนักมากค่ะเรียกได้ว่ากลับมาครั้งนี้คือกลับมาทั้งตัวเลย
อืม
เออ
เมื่อวานนี้ค่ะเราวิดีโอคอลหาพี่เมฆซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เมฆก็พักอยู่ที่บ้านที่จังหวัดกระบี่นะคะ
อืม
รอบนี้ป่วยหนักจริงๆพี่เมฆบอกว่ากลั้นน้ำตาลูกผู้ชายไว้ไม่อยู่ค่ะถึงขั้นที่ร้องไห้ออกมาเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
อืม
อยากได้ยากินแล้วหาย ไม่ต้องการเงิน
อืม
ไม่ต้องกำลังใจ
ค่ะค่ะ
กิ นแล้วหาย
อืม
กินแล้วหายเลย ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
อืมก็คือคุยไปแล้วก็
อืมค่ะ
<tsk> คือพี่ก็ถามอะนะพี่
ค่ะ
อืม
วิดีโอคอลพูดคุยว่าแบบพี่เมฆต้องแบบให้คนช่วยอะไรไหมบอกว่าพี่ไม่ต้องการกำลังใจพี่ต้องการยาแกอยากหายอะเชอรี่
คืออย่างนี้คุณผู้ชมพี่เมฆวินัย
อืม
ไกรบุตรนี่นะคะก็ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองมาหลายปีอย่างที่เราทราบเรื่องทราบข่าวกันเนาะ
ค่ะ อืม เกือบ 3 ปีอะ
หมดเงินรักษาเนี่ยไปเป็นล้านล้านบาทเลยทีเดียวมาครั้งล่าสุดเนี่ยคือกำเริบหนักครั้งนี้เป็นครั้งที่5แล้วคุณผู้ชมต้องขออภัยเรื่องของภาพด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะโอ้ดูภาพ อืม ใช่
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอาการจริงๆที่พี่เมฆเป็นอยู่
คือ พี่เมฆแกโชว์ให้ดู
เออ
ใช่ค่ะ
ด้วยแหละอืม
พี่เมฆบอกว่าสาเหตุรอบนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมาจากการที่พี่เมฆลดปริมาณยาเองค่ะ
อืม
ประกอบกับการติดเชื้อเนื่องจากว่าตอนนี้ย้ายไปต่างจังหวัดมีการใช้น้ำบาดาลด้วยนะคะแล้วก็การนอนแช่น้ำแข็งที่พี่เมฆคิดว่ามันจะเป็นการช่วยบรรเทา
อืม
อืมอืมค่ะเป็นวิธี
อาการของพี่เมฆได้แต่ท้ายที่สุด
ค่ะ
รักษา
แล้วมันกำเริบหนักขึ้นทั้งตัวค่ะเห็นบอกว่าขึ้นลามทั้งตัวขึ้นหัวขึ้นแขนขึ้นขาอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือแทบจะไม่มีที่ว่างให้พื้นผิวปกติเลยนะคะ
อืมค่ะ
อืม
คือเจ็บขนาดที่ว่าจับช้อนกินข้าวเองเนี่ยยังทำไม่ได้อะค่ะ
เพราะว่ามือแผลมัน
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
พุพองมากอ่ะอืม
เออค่ะ
แล้วพี่เมฆบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาทานยาตามที่คุณหมอสั่งแล้วหลายคนถามนะคุณผู้ชมว่าคนไทยมีน้ำใจรู้กันอยู่
อืม จ้ะ
อืม
แล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้หลายคนก็แบบเป็นห่วงพี่เมฆแล้วก็ถามเลยตรงๆพี่เมฆขออภัยนะถามจริงไม่เปิดรับบริจาคหรอพี่
อืม
อืม
พี่เมฆเข้าใจสู้ค่ะคุณผู้ชมบอกแบบนี้บอกว่าพี่เมฆยังไหวตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงยังพอไลฟ์ขายของยังพอทำมาหากินหารายได้เองได้อยู่ถ้าอยากจะช่วยขออย่างเดียวเลยคุณผู้ชมพี่เมฆขอให้อุดหนุนสินค้าเขาจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อืม
ในเมื่ออยากให้ผมสู้ผมก็ต้องขายของผมก็ต้องหารายได้ต้องเลี้ยงครอบครัว
อืม ค่ะ
ต้องหารายได้มา ค่ารักษายารักษาผมไม่ได้อยากได้แบบ อยากได้เงินบริจาค ผมมีความรู้สึกว่าผมยังขายของได้ผมยังมีของที่ผมสามารถ
อืม
ของดีที่สามารถไปแลกเปลี่ยนแล้วมาเป็นได้กำไรเป็นเงินมาค่ารักษาเข้าครอบครัวมากกว่าซื้อของผมอุดหนุนสินค้าผมดีกว่าใช่ครับใช่ครับ
ดีกว่า อืม ค่ะอืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะว่ามันรู้สึกว่าแล้วผมเองก็ยังพอ พูดได้ขายของได้ผมยังทำ
อืม
ยังสามารถ มีภูมิใจกว่า
พี่เมฆเขายังพอมีธุรกิจสินค้าออนไลน์อยู่นะคุณผู้ชมอย่าง
อืม ใช่อืม
ค่ะ
ที่พี่เมฆบอกไปว่าเรื่องเงินเนี่ยมันต้องใช้ค่ารักษาเยอะก็จริงแต่ว่าณตอนนี้เขาขอพึ่งตัวเองก่อนแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นแล้วอยากจะอุดหนุนช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปดูได้ในเพจของพี่เมฆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
วินัย ไกรบุตรนะคะอุดหนุนสินค้าของพี่เมฆแล้วก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะพี่เมฆค่ะ
ใช่อืม ค่ะ อืมค่ะแต่ที่เห็นนอนสัมภาษณ์ไม่ใช่อะไรนะอันนี้เล่าให้ฟังตุ่มมันขึ้นที่ก้น
อืม ยังไง อืม ค่ะ
นั่งยังไม่ได้เลยเจ็บมากอืมค่ะ
ไม่สังเกตเห็นนะพี่เมฆอ่ะเขาใส่เป็นผ้าถุงแล้วอ่ะไม่ได้เป็นใส่เป็นกางเกงแล้วเพ่ราะว่าอะไรลดการเจ็บปวดใช่ไหมจาก
ใชๆ
ลดการเสียดสี
อืม
บาดแผล
ด้วย
ค่ะ
เออค่ะ
อ่ะขอให้พี่เมฆหายไวๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมมาดูค่ะ
อืม